สวัสดีครับไพโรจน์ฟาร์มหนูพุกบ้านเขาจระเข้นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหนูทอดกระเทียมพริกไทยกันนะครับ หนูเราก็จะหมักกระเทียมพริกไทยไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เอาลงทอดครับ ตัวนึงก็ประมาณเป็นโลนะครับ กำลังกินครับ ตัวใหญ่ทอดกระเทียมอร่อยครับ ก็รอพักนึงครับ รอให้มันเหลือง นี่ก็ทอดสักประมาณสักสองสามนาทีครับ มันเต็มตัวเลยครับไม่ต้องกลัวครับหนูเรา เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มกรอบแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ โอ้มันย่องนะครับ แล้วน้ำลายไหล สนใจ ซื้อไปรับทานได้ครับติดต่อได้ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่หนึ่งสามแปดเจ็ดแปดหนึ่งครับ ทำได้หลากหลายเมนูครับอบโอ่งย่างหรือจะผัดหรือจะทอดอร่อยครับ แล้วจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ